สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลงลึกคุยกันเรื่องโครงสร้างภายในของสำนักงานกสม หรือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ เราจะดูกันว่าเขาจัดระบบการทำงานกันยังไง โดยอิงจากประกาศของสำนักงาน 3 ฉบับเลยครับ คือปี 65 ปี 66 แล้วก็ล่าสุดปี 67 นี่เอง เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจภาพรวมแหละครับว่าเขาจัดทัพจัดการองค์กรภายในยังไง ให้งานด้านสิทธิมนุษยชนมันเดินหน้าไปได้
ค่ะ แล้วก็ดูว่าช่วงปีหลังๆ เนี่ยเขามีปรับเปลี่ยนอะไรที่แบบว่าน่าสนใจเป็นพิเศษบ้างนะคะ
ใช่ครับ ลองมาดูกันเริ่มจากภาพแรกปี 2565 ก่อนเลย โครงสร้างตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนปี 65 โครงสร้างหลักๆ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ มีสำนักบริหารกลางที่ดูแลงานทั่วๆไป งานธุรการ บุคคล การเงิน พัสดุอะไรพวกนี้
ครับ เหมือนเป็นฝ่ายสนับสนุนหลัก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญ คือสำนักคุ้มครองสิทธิมนุษยชน อันนี้มี 2 สำนักเลยนะคะ สำนัก 1 กับสำนัก 2 รับผิดชอบเรื่องตรวจสอบการละเมิดสิทธิ
อ๋อ แบ่งงานกันไป
ค่ะ แล้วก็มีสำนักกฎหมาย สำนักที่ดูแลเรื่องระหว่างประเทศ แล้วก็มีสำนักงานในพื้นที่ด้วยที่ภาคใต้กับภาคอีสาน
โหดูโครงสร้างก็พยายามจะครอบคลุมหลายมิติเหมือนกันนะครับ ทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาค
ก็ถือว่าเป็นการวางระบบเพื่อให้ดูแลงานได้ครบวงจรนะคะ ตั้งแต่บริหารส่งเสริมคุ้มครองพัฒนากฎหมาย ไปจนถึงเรื่องต่างประเทศ แล้วก็การเข้าถึงประชาชนในพื้นที่
อืมอืมเข้าใจได้ครับ แต่พอมาถึงปี 2566 เนี่ย มีการอัปเดตตามประกาศฉบับที่ 2 มี 2 จุดที่ผมว่าน่าสนใจมาก จุดแรกเลยคือที่สำนักรับเรื่องร้องเรียนเนี่ย เขาเพิ่มกลุ่มงานตรวจเยี่ยมสถานที่ควบคุมตัว และการป้องกันการทรมานขึ้นมาชัดเจนเลย อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ การตั้งกลุ่มงานนี้ขึ้นมาเฉพาะเลยเนี่ยมันเป็นสัญญาณว่ากสมให้ความสำคัญกับเรื่องการป้องกันการทรมานมากๆ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับเรื่อง OPCAT หรือพันธกรณีระหว่างประเทศที่ไทยต้องมีกลไกป้องกันการทรมานระดับชาติหรือ NPM นะคะ
อ๋อ ที่ต้องเข้าไปตรวจเยี่ยมสถานที่คุมตัวต่าง
ใช่เลยค่ะ การตั้งหน่วยงานนี้ก็อาจจะสะท้อนความพยายามจะยกระดับเรื่องนี้ให้จริงจังมากขึ้น แต่ก็ต้องดูต่อไปว่าจะทำได้แค่ไหนอะนะคะ
ๆ ครับ เป็นการปรับตัวให้เข้ากับโจทย์ที่ซับซ้อนขึ้นด้วย แล้วอีกจุดที่เปลี่ยนในปี 66 ล่ะครับ
อีกจุดคือในสำนักกฎหมายค่ะ เขาไปจัดระเบียบกลุ่มงานเสนอแนะการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายใหม่
จัดระเบียบยังไงครับ
คือเขาแบ่งกลุ่มงานย่อยลงไปอีก ตามประเภทของสิทธิเลยค่ะ มีกลุ่มที่ดูสิทธิทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรมกลุ่มหนึ่ง แล้วก็มีกลุ่มที่ดูสิทธิพลเมือง สิทธิทางการเมืองอีกกลุ่มหนึ่ง แล้วก็กลุ่มที่ 3 ดูสิทธิของกลุ่มประชากรเฉพาะไปเลย
อ๋อ แบ่งตามหมวดหมู่สิทธิเลยทำให้ชัดขึ้น
ใช่ค่ะ น่าจะเพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมากขึ้น เวลาจะเสนอแก้กฎหมายอะไรก็จะได้ตรงประเด็นในแต่ละมิติของสิทธิมากขึ้น
เข้าใจเลยครับ คือเน้นทั้งประเด็นเฉพาะทาง แล้วก็เพิ่มความเชี่ยวชาญในงานเดิมด้วย ทีนี้มาถึงล่าสุดเลยครับ ประกาศฉบับที่ 3 ปี 2567 มีผลเมื่อมีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ อันนี้คือการตั้งสำนักงานกสมพื้นที่ภาคเหนือเพิ่มขึ้นมา
ขยายไปภาคเหนือเพิ่มอีกที่ จากเดิมมีใต้กับอีสาน
ถูกต้องค่ะ ก็เป็นการเดินหน้าตามเป้าเดิม ที่อยากจะให้ประชาชนเข้าถึงกสมได้ครอบคลุมทั่วประเทศมากขึ้น
ก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับ ประชาชนในภาคเหนือจะได้สะดวกขึ้น
ใช่ค่ะ ในหลักการเป็นเรื่องดี แต่แน่นอนว่าพอขยายงานก็มีความท้าทายตามมา
เช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็เรื่องทรัพยากร ทั้งคนทั้งงบประมาณ ว่าจะบริหารจัดการยังไงให้เพียงพอ แล้วก็มีประสิทธิภาพในทุกๆ ภาคส่วนที่ขยายไป แล้วก็ที่สำคัญคือจะวัดผลยังไง ว่าสำนักงานภูมิภาคเนี่ยทำงานได้ตอบโจทย์แก้ปัญหาในพื้นที่ได้จริงหรือเปล่า
จริงด้วยครับ พอเห็นภาพรวมแล้ว โครงสร้างสำนักงานกสมนี่ มีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อย ๆ เลยนะครับ ทั้งเพิ่มหน่วยงานเฉพาะทางขยายพื้นที่
ค่ะ ก็สะท้อนว่าพยายามปรับตัวพัฒนางานอยู่ตลอด
สรุปได้ว่า โครงสร้างเขาก็ซับซ้อน ครอบคลุมงานหลายด้าน แล้วก็ไม่หยุดนิ่ง มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ซึ่งการปรับโครงสร้างก็เป็นเรื่องหนึ่ง เป็นความตั้งใจที่ดีล่ะค่ะ แต่คำถามสำคัญที่อาจจะต้องชวนคิดกันต่อก็คือ โครงสร้างที่ปรับปรุงที่ขยายออกไปเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นจริง ๆ ในการคุ้มครองส่งเสริมสิทธิมนุษยชนทั่วประเทศได้มากน้อยแค่ไหน แล้วโครงสร้างนี้จะเชื่อมโยงทำงานกับภาคส่วนอื่น ๆ ทั้งรัฐ เอกชน ประชาสังคม หรือประชาชนทั่วไปยังไง ให้มันเกิดพลังขับเคลื่อนจริง ๆ ขึ้นมา อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ